สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปุญญ์ สตอรี่นะครับตี๋ปุญญ์ตกใจว่าแมวที่ไหนนะเดินเข้ามา หน้าตาเหมือนแมวที่บ้านเราเลยนะครับ เป็นแมวที่ไหนได้เป็นแม่ของมันนะครับแม่ของตัวนี้นะครับเขาหนีไปตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ ไม่รู้โผล่มาได้ยังไงนะเขาหนีไปอยู่บ้านคนอื่นเขาบอกว่าคุณป้าบอกว่ามันหนีไปตั้งแต่ เลี้ยงลูกตัวนี้ยังไม่โตพอนะครับยังไม่หย่านมเลยนะครับแล้วก็ เขาก็หนีไปที่เขาหนีอาจจะมีเหตุผลอย่างหนึ่งนะครับมีแมวตัวหนึ่งนะครับมาไล่ แมวตัวสีดำๆนะครับเห็นหลานบอกว่าแมวตัวสีดำๆมาไล่กัดเขานะครับแล้วก็แมวของเราตัวนี้ก็ถูกกัดเท้าจนนิ้วเท้าขาดไปนะครับข้างหน้าไปหนึ่งข้างนะครับเนี่ยคุณแม่เขามาหานะครับนี่นะครับเขาก็แบบแม่เขามาแบบไม่ได้กล้าเข้ามาแบบ เข้ามาหาตัวตรงๆนะครับเขาก็เดินอ้อมๆไปทางโน้นนะครับทางริมรั้วนะครับเนี่ยเขาเดินมาประจันหน้ากันเห็นไหมครับดูนะดูนะดูนะเขาจะว่าไงเนาะเนี่ย เขามาแตะจมูกกันนิดนึงนะ เนี่ยลูกเขาก็ถอยมาเหมือนกับว่ามีอารมณ์เคืองอยู่นิดนึงว่างั้นนะเนาะว่าทำไมแม่ทิ้งหนูไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับดู ดูดูดูนะครับเนี่ย ตัวแม่เขาก็บอกว่าคงจะนั่งประมาณปรับทุกข์กันหน่อยอะไรเงี้ยเนาะมองหน้ามองตากันหน่อยแม่ก็คงจะแบบสารภาพสำนึกผิดอะไรเงี้ยแม่ไม่ได้ทิ้งไปแม่กลัวอะไรเงี้ยเนาะโดนแบบอะไรนะ โดนศัตรูอะไรเงี้ยเนาะมาขับไล่ให้หนีไปนี่นะเดี๋ยวเขากลับมานะครับดู เนี่ยเห็นไหมลูกเขาก็แบบเกิดเหมือนความน้อยใจนิดๆนะถอยห่างถอยห่างออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแม่เขาก็ดูแบบเหมือนจะเศร้านิดๆนะ นั่งอยู่แบบว่า สารภาพผิดที่กลับมาหาลูกตอนนี้อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับดูดูดูนะครับ เนี่ย เขาก็จ้องกันเนี่ยแม่เขาก็คงจะแบบเดินไปแบบ นิดๆให้ลูกผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยลูกเขาไม่ห่างนะครับไม่ห่างแต่ว่าเหมือนกับงอนแม่นะแต่ว่าพอแม่เขาเดินไปทางไหนเขาก็จะเดินไปตามแล้วก็หยุดเฝ้าดูว่าแม่เขาจะทำอะไรต่อนะครับ นะ พอเขาเดินไปไหนเขาก็จะตามไปนะครับ ตามไปนั่งเฝ้าอยู่ห่างๆเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละครับ เหมือนกับว่า ก็ยังรักยังห่วงแม่อยู่นะอะไรประมาณเนี่ยนะครับแม่เขาเดินไปไหนเขาก็จะย้ายที่ตามไปเรื่อยๆเนี่ยเฝ้ามองดูว่าแม่จะไปไหนเนาะ เนี่ย พอแม่เขาใกล้จริงๆเขาก็ถอยห่างนะ พอแม่เขาใกล้เขาหน่อยเขาก็ถอยห่างตอนแรกๆตอนที่แม่เขาเดินเข้ามานะผมก็ตกใจนะว่าเอ้ยแมวใครมายืนอยู่หน้าบ้านและตัวแม่เขาที่ยืนอยู่หน้าบ้านนะครับเหมือนเขาสั่นนะเขายืนสั่นๆอยู่เหมือนกับว่าเฮ้ยกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเดินเข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าลูกจะรับเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไหมครับเขาก็จะเดินหาลูกลูกเขาก็จะเดินหนีอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็คงหนักใจเหมือนกันเนาะว่าจะเข้าหาลูก ยังไงดีเนาะเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะคอยดูนะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยลูกเขาก็โดดหนีอีกนะเห็นไหมครับเขาไม่ยอมให้เข้าใกล้นะครับแต่ตอนแรกๆเขามาเขาก็เมื่อกี้ตอนเจอกันตัวต่อตัวจริงๆนะเขาก็เอาจมูกไปแตะๆกันอยู่นะครับ คุณป้าเขาก็บอกเอ้ยหิวข้าวหรือเปล่านะเอาข้าวให้กินดีไหมอะไรเงี้ย นะครับตัวแม่เขาคงจะ หิวอยู่นะเพราะว่าเขาไปอยู่อีกบ้านโน้นนะครับบ้านใคร ต่อใครก็ไม่รู้ออกไปก็น่าจะนานแล้วเพราะว่าตัวลูกอันนี้ลูกเขาโตแล้วนะครับน่าจะไปมีลูกอีกหลายรุ่นแล้ว เขาถามคุณป้าแล้วเขาบอกว่าแมวดำตัวหนึ่งนะครับมันมาไล่นะครับมาไล่แล้วก็กัด จนตัวอื่นตายหมดเลยนะครับเหลือตัวเดียวเนี่ย เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับมันอยู่ที่บ้านนี่ก็เลยเลี้ยงมันมาตลอดแล้วว่า ก็น่าสงสารมันนะนิ้วเท้ามันกุดไปข้างหนึ่งนะครับข้างหน้า นะครับเขาก็จะเฝ้าดูกันห่างๆนี่แหละแม่เขาเดินไปไหนเขาก็จะเดินตามตามตามไปแล้วก็ นั่งดูนะครับนั่งดูว่าเขาจะทำอะไรเนาะอะไรเงี้ยเนาะแต่จะห่างจะหลบหน้าเลยก็ไม่หลบนะครับแต่คงก็จะเกิดความน้อยใจนิดๆเนาะเพราะว่าแต่ก็มันไม่รู้เหตุผลไงที่ไม่แม่มันถึงต้องหนีไปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ตัวลูกเขาโตกว่าแม่แล้วนะครับเพราะตัวลูกเขาเป็นตัวผู้เนาะ เนี่ยนะครับ เดินมาละ เนี่ยตัวแม่เขาก็ฉันจะกลับแล้วนะอะไรเงี้ยนะกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะมานั่งอยู่ตรงทางที่จะออกไปหน้าบ้านนะ มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็มองออกไปทางหน้าบ้านนะเขาว่าจะกลับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ เขาก็จะคงจะรอลูกอยู่แหละว่าลูกจะมาส่งไหมอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย ลูกเขาก็จะไปหมอบอยู่ใต้โต๊ะเห็นไหมครับจ้องอยู่ เนี่ยนะห่วงแบบห่างๆนะไม่ไปไหนจริงๆแต่ว่าคอยเดินตามอ่ะเนี่ยนิ้วเท้าเขาหักขาดไปข้างหนึ่งข้างนี้สงสารมาก เห็นไหมแม่เขาไปยืนตรงนู้นเขาก็มาหลบแอบมองกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมแม่ก็จะหันไปมองดูนะเฮ้ย มาส่งเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะ ลูกเรามาส่งเราหรือเปล่าวะแอบดูซะหน่อยอะไรเงี้ย ความจริงหันมาแล้วความจริงตาก็เหลือบมองนะแต่ทำเป็นแบบ ไม่สนใจไปก่อนนะครับเลียขนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกก็แอบอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับลูกแอบอยู่ใต้นี่ทำเป็นแอบแอบบางๆกันนะไม่ยอมเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยดูแม่ตรงโน้นเดี๋ยวดูแม่ก็แอบชำเลืองดูนะครับว่า มาส่งเราหรือเปล่าเนาะเราจะออกไปดีหรือยังอะไรเงี้ยถ้าออกไปหรือว่าลูกจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าจะประมาณอย่างนั้นนะ เนี่ยเขาก็กลับมาปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยปีนขึ้นไปบนหลังบ้านข้างบนบ้านเห็นไหมไปนั่งอยู่ข้างบนลูกก็อยู่คอยอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพอแม่เข้าไปเขาก็เดินตามอีกนะครับ เขาไม่ห่างหรอกเป็นแบบเนาะมันไม่เหมือนกับ สายสัมพันธ์ใช่ไหมเขาว่าแม่ลูกกันนะเห็นไหม แม่ก็ไปตรงโน้นลูกก็จะหลบอยู่ตรงเนี้ยคอยมองอยู่นะครับ แม่จะไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย คอยตามทุกฝีก้าวนะครับ แต่ว่าอยู่ห่างๆ อ่ะ เอาละ อันนี้แม่ออกไปข้างหน้านะ ไปยืนอยู่หน้าประตูแล้วนะ เห็นไหม เขาก็จะตามมาส่งนะ เห็นไหม ตามมาส่ง แต่ทำเป็นท่าไม่สนใจ ทำเป็นไม่สนใจ ดมโน่นดมนี่ไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไปยืนอยู่หน้าประตู เอาละ แม่ก็ไป ฉันจะไปดีไม่ไปดีนะ ก็หันมามอง ก็คงอาลัยอาวรณ์อยู่เนาะ คงจะแบบนานๆได้กลับมาทีอะไรอย่างเงี้ย พอจะออกไปก็อาลัยอาวรณ์ เห็นไหม ไปนั่งทำท่า อ่ะ เดินด้อมๆมองๆอยู่ตรงหน้าบ้านเนาะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แต่ละตัวนะ สองตัวแม่ลูกเนี่ยนะ แต่ละตัวไว้ลายนะครับ ไม่ยอมเสียเชิงกัน นะ น่ะ เห็นไหม ตัวแม่ยืนอยู่โน่น ก็ออกไปข้างนอกละ เห็นไหม ตัวลูกก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ยืนรอ รอส่งว่าแม่จะไปจริงๆเหรอ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ แม่ไปจริงๆเหรอ เนี่ย ตัวแม่ก็ไม่ไปหรอก ยืนอยู่นั่นแหละ เนี่ย เดี๋ยวตัวลูกก็จะตามไปนะครับ ตามไปดูละ พอไปกลาง ห่างๆหน่อยก็จะตามไปนะครับ พอห่างๆหน่อยก็ตามไป พอไปใกล้ๆจริงๆ พอแม่เขาหันมาก็ทำแกล้งเป็นไม่สนใจอีก นี่ออกมาหน้าบ้านนะ เห็นไหม เห็นตัวแม่เขาอยู่นะ เขาก็มายืนอยู่เนี่ย นี่เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม ไม่ห่างหรอก ไม่ห่างนะครับ แต่มายืนทำท่าเนี่ย แต่ตัวแม่ว่าจะไปแล้วนะ เนี่ย ดูตัวลูกแกล้งนะ แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่มาส่งเขาจนโน่นแหละ จนกว่าจะกลับนะครับ เนี่ย ทำท่า แน่ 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 ดูนะครับ ตัวแม่ก็จะไปก็ไม่ไปนะ เห็นไหม อาลัยอาวรณ์อยู่นะครับ นะ อำลากันไม่จบหรอก เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม พอมานั่งดูแม่หันมามองหน่อยก็ อ่ะ นั่งจ้องกันเอา เห็นไหม สัญชาตญาณความเป็นแม่นะครับ ไม่ยอมไป ยังกลับวนเข้ามาหาอีกนะครับ จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ ก็กลับมาอีก นี่แหละครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้า